สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาจัดการกับเจ้าหนอนนะคะเพลี้ยมดแมลงนะคะที่มากัดกินใบของต้นบอนสีนะคะคุณผู้ชมมาดูนะนี่ค่ะบอนสีแหว่งๆแบบนี้นะคะเรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมจะมีพวกหนอนนะคะเนี่ยมากัดกินใบนะคะคุณผู้ชมดูนะเนี่ย ถ้าเราไม่รีบจัดการนะคะคุณผู้ชมรับรองนะคะ ใบของบอนสีนะคะจะไม่เหลือนะคะก็จะแหว่งไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ดูนะบอนสีหลายๆกระถางนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องสังเกตดูนะคะนี่ค่ะ ถ้าเป็นใบแหว่งๆนะคะ แน่นอนเลยค่ะบอนสีของเรานะคะเรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูนะคะบอนสีนะคะกระถางนี้นะคะมีใบที่สวยงามมากนะคะแต่จะมีอยู่ใบหนึ่งนะคะนี่ค่ะเจ้าหนอนนะคะมากัดกินใบนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ได้จัดการนะคะจะลุกลามไปทั่วนะคะคุณผู้ชมดูนะ ไม่เฉพาะแต่บอนสีนะคะคุณผู้ชมต้นไม้นะคะพืชผักสวนครัวนะคะถ้ามีหนอนนะคะมีพวกเพลี้ยมดแมลงนะคะเราต้องรีบจัดการเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้สูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นมะกรูดนะคะคุณผู้ชม สำหรับมะกรูดนะคะก็จะช่วยนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะกำจัดเพลี้ยนะคะศัตรูพืชต่างๆนะคะที่มารบกวนนะคะต้นพืชนะคะเราใช้มะกรูดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมกำจัดมดแมลงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามะกรูดนะคะจะมีสารหอมระเหยนะคะซึ่งจะช่วยกำจัดมดแมลงเพลี้ยได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะคุณผู้ชมสำหรับน้ำยาล้างจานนะคะคุณผู้ชมจะเป็นสารจับใบนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงนะคะกำจัดเพลี้ยได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม ต่อไปนี่เลยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นน้ำพริกน้ำส้มนะคะคุณผู้ชมน้ำพริกน้ำส้มนะคะเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนะคะที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ค่ะน้ำพริกน้ำส้มแบบนี้นะคะ ซึ่งน้ำพริกน้ำส้มนะคะคุณผู้ชมก็จะมีอาการแสบๆร้อนๆนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะเมื่อไปโดนตัวเพลี้ยมดแมลงนะคะคุณผู้ชมจะทำให้ระคายเคืองผิวนะคะก็จะทำให้พวกเพลี้ยมดแมลงนะคะหนีแล้วก็ตายในที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะช่วยนะคะกำจัดไล่มดเพลี้ยแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม แล้วต่อไปจะเป็นน้ำเปล่านะคะแม่วีใช้1 ลิตรนะคะ และสำหรับน้ำพริกน้ำส้มทำยังไงนะคะเดี๋ยวแม่วีจะทำให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะหั่นพริกนะคะซึ่งพริกของเรานะคะนี่ค่ะจะมีอาการแสบร้อนเหมือนกันนะคะซึ่งจะช่วยไล่มดไล่แมลงนะคะแม่วีจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ จากนั้นเติมน้ำส้มสายชูนะคะ พอท่วมนะคะ แล้วก็คนนะคะให้คุณผู้ชมนะคะตั้งพักไว้20 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็นำไป ฉีดพ่นนะคะกำจัดไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ ทิ้งไว้20 นาทีนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่บีจะนำนะคะน้ำพริกน้ำส้มนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชม แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเปล่านะคะ1 ลิตรนะคะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะบีบมะกรูดลงไปเลยนะคะเอาแต่น้ำนะคะ บีบไปเลยนะคะ1 ลูกจ้า จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะเติมน้ำยาล้างจานของเราลงไปเลยนะคะสารจับเกาะจับใบนะคะ1 ช้อนโต๊ะเลยจ้า แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะนำไปใส่ฟอกกี้เลยนะคะเพื่อที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดหนอนเพลี้ยมดแมลงนะคะที่มารบกวนนะคะต้นพืชนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยจ้า เราก็นำนะคะไปฉีดพ่นนะคะกำจัดหนอนเพลี้ยมดแมลงนะคะที่อยู่ตามต้นพืชหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นไปเลยนะคะ ฉีดพ่นกำจัดเจ้าหนอนเลยค่ะคุณผู้ชม ฉีดให้โดนตัวเลยนะคะคุณผู้ชม ควรจะฉีดช่วงเย็นนะคะหรือช่วงเช้ามืดนะคะเพราะเจ้าหนอนนะคะจะออกหากินตอนเช้ามืดแล้วก็ช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมดูอาการของหนอนนะคะเมื่อโดนสูตรนี้เข้าไปแล้วนะคะดูนะ และสักครู่นะคะคุณผู้ชมเจ้าหนอนก็จะตายนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเราฉีดพ่นเลยนะคะ แล้วเมื่อเรากำจัดเจ้าหนอนไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสักครู่นะคะเราก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ ราดรดต้นบอนสีไปเลยนะคะคุณผู้ชม ราดรดไปเลยนะคะ ต้นบอนสีนะคะจะเป็นใบที่อ่อนนะคะละเอียดอ่อนนะคะ ถ้าเราไม่ราดรดน้ำตามนะคะก็จะทำให้เกิดนะคะผลเสียต่อใบของบอนสีนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะป้องกันและกำจัดหนอนไปเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามนะคะไปใบอื่นนะคะคุณผู้ชมใบบอนสีอื่นๆนะคะจะได้สวยๆงามๆแบบนี้นะคะมีใบที่สวยงามแข็งแรงนะคะไม่มีหนอนอีกต่อไปค่ะคุณผู้ชม และสำหรับกระถางนี้นะคะแม่วีได้กำจัดหนอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า บอนสีของแม่วีก็จะได้มีใบที่สวยๆงามๆนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองใช้สูตรนี้นะคะกำจัดหนอนนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ